เงินฉันเมื่อกี้มันมี 5,000 มันเหลือ 1,000 ได้ไงฟะ ฉันเพิ่งเข้าเก็บเองนะ ยินดีต้อนรับสู่ Dungeon Village นะคะ ก็นั่นแหละเอาที่แล้วเล่นจนถึงแค่ สร้างร้านค้าในเมืองเนาะ แล้วก็ เข้ามาปุ๊บก็ level up เลยนะคะดีมากเลย หน้าตาสลามก็ยังบื้อๆอยู่เหมือนเดิมนะ โอ้รู้สึกตีแรงขึ้นปะเนี่ย เดี๋ยวเราให้น้องไป ลุย dungeon นะคะ หมู่บ้านเราก็จะ รับนักผจญภัยในการบุก dungeon นี้นั่นเองนะ ก็จะมีใครบ้างเนี่ยมีนักผจญภัยถึง 5 คน ทนดูผลงานไม่ไหวแล้วสิ อายามาสยานะคะ นี่ลูกเราเองเริ่มได้เลย 5 คนก็ไหวแล้วมั้ง dungeon เวล2เอง เงินฉันเมื่อกี้มันมี 5,000 มันเหลือ 1,000 ได้ไงฟะ ฉันเพิ่งเข้าเก็บเองนะ <laughs> เงินหายหมดเลยอ่ะฮะ มูลดีใจที่เงินแม่หายใช่ไหมล่ะ <laughs> ไอเด็กนี่นะนี่ไม่อยากเป็นสลามแล้วใช่ไหมฮะ อยากเป็นโจ๊ก dungeon แป๊บเดียวเวล EXP ก็กลางๆเนาะไม่ได้สูงลี้ลับอะไรเงี้ยพบฝูงพาวๆด้านนอกอ่ะ ลืมดูผู้ชายรีบจัดการพวกมันก่อนที่มันจะหาโอกาสสร้างปัญหาให้เราดีกว่านะแล้วพาวๆมันเป็นกระต่ายไง <laughs> จัดการลูกตุยแล้วไอ้ ไหนพาวๆอยู่ไหนอ๋อเนี่ยเหรอพาวบุกโอ้ยเวล1เองป่ะใช้เงินเยอะมากนะคะกับการจัดการแบบว่าไปด้วยไปด้วยนะมีกดไปด้วย <laughs> ก็เหมือนตอนเราเล่นเกมเนาะเวลาเราเข้าเมืองอย่างเงี้ยเขาก็จะมี quest dungeon เนาะซึ่งตอนนี้เราเป็นหัวหน้ากิลด์นั่นเองนะคะหรือเป็นหัวหน้าในการจัดการจัดสรร ของเมืองว่าเนี่ย มันมี dungeon แถวนี้ไปปราบ monster ให้เราแล้วเราจะให้ของตอบแทนท่านก็คืออย่างเช่นเงินอย่างเช่นของนั่นเองนะคะมันก็เหมือนในเกมเนาะแต่ว่าเพียงในเกมเราเป็นพวกผู้เล่นแบบนี้แต่อันนี้เราไม่ใช่ผู้เล่นเราเป็นผู้บริหารเมืองนั่นเองนะคะ ได้กล่อง2อันเนี่ยเปิดซิ item ที่นักผจญภัยพบด้านนอกนะคะจะถูกส่งไปที่โรงเก็บของของเมืองท่านสามารถพบ item หรือว่ามอบ item ให้แก่นักผจญภัยได้ ท่านควรจะใช้ประโยชน์จาก item ให้มากที่สุดนะ สวัสดีครับพอดีว่าผมได้ยินมาว่าสายม่วงต่ายง่วงจุติเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยอะครับ ก็เลยคิดว่าจะแวะมาเยี่ยมเยียนที่นี่บ้าง เป็นนักธนูที่น่ารักมากน้องไมรีไทเกอร์นะจ๊ะพบฝูงออฟร็อกด้านนอกเมืองรีบจัดการพวกมันก่อนที่มันจะสร้างปัญหาออฟร็อกนี่คือสลามนะเป็นสลามจิ๋วนะคือแกเงินฉันเพิ่งจะ <laughs> อีกแล้วเหรอมันจัดทีมันโลทีละพันทีละพันเลยโอ้โหรอบนี้ 2,600 แม่เจ้าแพงขนาดนี้อันนี้คืออะไรอะเป็นสำรวจ dungeon อะไปสำรวจ dungeon มันไม่ต้องเสียอะไรเยอะมากโอ้ยน้องไปด้วยเหรอน้องไทเกอร์4คนไหวเหรอวะอ่ะไม่เป็นไร ลอง คือแบบไม่อยากจ้างเพิ่มแล้วอะเงินหมด <laughs> ระหว่างที่เราตรวจสอบบริเวณด้านนอกเมืองอยู่นั้น ฉันก็พบกับถ้ำมืดมัว ได้กลิ่นสมบัติแล้ว รีบไปสำรวจกันเถอะนะ ลูกหลาวเรา เจอถ้ำนะคะ อะไรนะ งบเราติดลบแล้วงั้นเหรอ ไม่นะบังเอิญพอมีเงินอยู่ 3,000 ในกล่องนี้เอาไปใช้อย่างฉลาดนะ ท่านสามารถหาเงินเพิ่มได้ในการขายไอเทมในร้านหรือใช้ไอเทมที่มีเพื่อสถานที่เพื่อเพิ่มยอดขายนะคะคือแบบตอนนี้คือล่มจมนะคะ เงินหายแบบมาหักที 7,000 ได้รายได้แค่ 6,000 อะล่มจม มีเงินแล้วเข้าได้สมัคร quest คือแบบเอาจริงๆนะเจ้าเมืองนี้ก็เหนื่อยเนาะต้องหาเงินมาเพื่อที่แบบว่าให้คนมาผจญภัยในเมืองแล้วคือแบบส่วนที่ผจญภัยในเมืองเราก็จะเอาของต่างๆที่แบบนักผจญภัยไปขายหรือว่าเอามาทำรายได้ เพื่อที่จะให้เมืองเราสำเร็จให้คนดูแลเมืองนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> มาสำรวจถ้ำลูกอายามัสยาเรานี่คือไปบ่อยมากนะคะ ลูกหลาวเรานี่คือเข้าทุกงานนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ dungeon หรือถ้ำก็จะไปนะคะ ไปทุกงานเราพบซากปรักหักพังขนาดใหญ่อยู่ข้างนอกแหละ เคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับมังกรยักษ์ที่ทำลายเมืองมันนับไม่ถ้วนแล้ว ท่านคิดว่ายังไงอ่ะจะคราวที่แล้ว คราวที่แล้วมังกรเขียว คราวนี้มังกรชมพูเหรอจ๊ะ ดาก้า อันนั้นดาโก้นะคะไอ้นี่ดาก้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ข้าได้ยินว่าบางคนในเมืองนี้รังแกพี่น้องของข้านะข้าเนี่ย มาที่นี่ทันทีเลยคือรับไม่ได้อ่ะ ข้าจะตอบแทนความเจ็บปวดของพี่น้องข้าคืนเป็นร้อยเท่าเลยคอยดู ข้าจะเตรียมอาวุธอุปกรณ์ปฐมพยาบาลไว้เลยนะ เจ้าน่ะนะ ควรจะเตรียมเอาไว้ โอ้ไม่นะ monster ที่น่ากลัวที่สุดแดกก้า ปรากฏตัวขึ้นแล้วค่ะนายท่าน เราควรรีบจัดการมันโดยเร็วนะ มิฉะนั้นน่ะ ความนิยมของเมืองเราจะต้องตกต่ำอย่างแน่นอน คือประเด็นคือฉันสำรวจถ้ำอยู่ ฮัลโหลแกมาตอนฉันสำรวจถ้ำอ้าว <laughs> คือฉันกำลังบ่นว่าแกมาสำรวจถ้ำอยู่เว้ย และของสวยดีนี่ <laughs> ดูสิความนิยมด้านขวาเนี่ยเต็มหลอดแล้ว คือมันเต็มหลอดเมื่อกี้ไง แต่อี dungeon เมื่อกี้อีดาโกอีดาก้ามันมาไง น้องดาก้า น้องดาก้ามันมาไง2007อะเงินมันไม่มีเว้ย เงินมันล่อยหลอเนี่ยเข้าใจไหมอะ กระผมนั้นได้ยินมาว่ามีกิจกรรมของสายม่วงต่ายง่วงจุตินั่นเองนะกำลังจะเป็นที่นิยมในการผจญภัยในช่วงนี้ ท่านควรลองจัดการกับกิจกรรมที่เพิ่มเติมและความน่าสนใจของมือนี้นะ การฝึกร่วม ซึ่งอันนี้ควรทำอย่างแรงนะคะ คือแบบฮัลโหลฝึกร่วมมันอาจจะช่วยบริหารบ้านเมืองได้ดีมากขึ้น ฝึกร่วม 60อะไรจริงคือมันคือเหมือนแบบอีเวนต์ในเกมแล้วที่แบบว่าเราจะมีแบบงานประจำปีของเมืองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปตีน้องดักก้ากันดีกว่าเนาะ น้องดักก้าขอรวมพลเยอะๆเลยค่ะ3 คนเองเหรอ ฮัลโหลมังกรมันไม่ได้ตัวนิดเดียวนะ เราไปกันให้หมดเมืองเลยแล้วกันเนาะไปคืออีมังกรเนี่ยมันไม่ได้ตัวเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปให้หมดเมืองนะคะ เมืองเรามีแค่7 คนนะ เราจะไปให้หมดเมืองนะคะ เรื่องเงินช่างมันก่อนนะคะอันนี้อะไรเนี่ยทำไมยืนนิ่งๆ ระหว่างที่ตรวจสอบบริเวณด้านนอกเมืองอยู่นั้นก็พบอนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์ได้กลิ่นสมบัติแล้วรีบไปหากันเถอะอนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์เนี่ยเหรอ เหนื่อยแล้วไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้ไปฝึกรบกันนะโอ้ยน้องเกิดไฟม่วงไม่นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเลี้ยงบาร์บีคิวนะลูกนะ สู้ๆเร็วบาร์บีคิวพาสต้ากับมังกรชมพูนะจ๊ะงานที่จะติดเป็นหมื่นแล้วนะน้องระยะเวลา quest เหลืออีกแค่1 เดือนนะ อีก1 เดือนแป๊บเดียวเองอะ สู้ๆตีมังกรนี่เมื่อกี้เราตีไปเดือนหนึ่งแล้วนะคะ คือมันให้เวลา2 เดือนนะคะ ในการกำจัดน้องชมพูของเรานะคะ น้องแดกก้าบาร์บีคิวแดกก้านะคะ ชื่อนี้ดีกว่าเราจะย่างมังกรกินกันเร็วรีบฆ่าเร็วจะจับมันลงหม้อตีมันอีกนิดนึง เร็วจะหมดเดือนแล้ว สู้แดกก้า1ได้แล้วแดกก้า1ด้วยนะแปลว่ามันจะต้องมีมากกว่านี้นะคะแล้วเย้ เพิ่มความนิยมถึง50เลยนะคะโอ้ล้ม3กันเลยนะคะล้มกันหมดนะคะเฮ้ย เจ้าน่ะไม่น่าจะพยายามชนะข้าได้เลยนะ เพิ่ม EXP กันทั่วหน้า สวัสดีค่ะข้าน่ะ มาทันทีที่ได้ข่าวว่าท่านเอาชนะแจ็คก้าได้ท่านทำได้ดีมากกรุณารับสิ่งนี้ไว้เพื่อเป็นการแสดงความยินดีด้วย 5,000มึงดูเงินข้างบนนั่นสิคุณนายท่านนะคะคุณเธอดูเงินของฉันนะคะที่มันแบบล่อยหลอกับการใช้เวลา2 เดือนในการแบบเป็นหนี้เป็นสินน่ะ แกให้เงินฉัน 5,000 น่ะแกเอาอะไรคิด อย่างที่บอกนะคะชนะแล้วเลี้ยงบาร์บีคิวนะคะป่ะเลี้ยงบาร์บีคิวปุ๊บความพอใจเพิ่มแล้วนะคะโอเคเพื่อให้ทุกคนพึงพอใจนะคะเราจะเลี้ยงบาร์บีคิวกันเนาะเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาฝึกกันนะคะ เพื่อให้ความแข็งแกร่งของลูกของเราแข็งแรงขึ้นนะคะความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น ก็จะมีแรงเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าน้องที่เป็นอัศวินเนี่ยก็จะได้ค่าความแข็งแกร่งเยอะมากเนาะแล้วก็เรามาทำความสะอาดเมืองนะคะเนื่องจากเมื่อกี้เราเอาน้องแดกก้ามาเผาเล่นนะจ๊ะมันอาจจะมีซากน้องเขาอยู่นะคะเพื่อความสะอาดนักผจญภัยของท่านนะไม่ทำอะไรเลยนอกจากนอนอยู่ในบ้านอย่างนั้นเหรอ ท่านหวังว่าพวกเขาจะออกไปข้างนอกแล้วก็ต่อสู้กับ monster จริงๆใช่ไหมล่ะเราค้นพบสาเหตุหลักแล้วที่ทำไมนักผจญภัยบางคนไม่ทำงานตามที่เราหวังนักเดินทางแต่ละคนนะมีหน้าที่มีค่างานอยู่นะที่เป็นตัวแทนของระดับความตั้งใจของพวกเขาที่จะทำงานเพื่อพัฒนาเมืองนี้ยิ่งค่าอันนี้สูงมากเท่าไหร่พวกเขาก็จะยิ่งมีแรงใจในการสู้กับ monster มากเท่านั้นท่านสามารถช่วยกระตุ้นพวกเขาได้นะรู้ไหมด้วยการแจก item หรือมอบเหรียญรางวัลสิ้นปีนี้ลองทำเช่นนี้ดูนะคะบอกเลยเขาก็จะมีค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนะคะ คือแบบแกฉันมอบไปแล้วฉันมอบจนฉันไม่รู้จะมอบอะไรแล้วอ้าวตอนนี้สิ้นปีแล้วฮะสิ้นปีแล้วคือฉันเพิ่งได้เล่นมาแป๊บเดียวเองนะแกฉันเล่นมาแป๊บเดียวเองแกสิ้นปีแล้วเหรอนะแล้วมอบเหรียญงานให้กับคนเดียวไหนดูซิแต้มคนนี้สูงสุดนะคะเหลือ1เหรียญเท่านั้นแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมอบนะคะลูกสาวเรางานเยอะก็จริงนะแต่แบบว่าแต้มผลงานนี้เขาจะน้อยกว่าเนอะลำเอียงก็ไม่ได้นะ ลำเอียงอะขอลำเอียงได้ไหมลูกหลาวอะ ลูกหลาวเลยนะ ลำเอียงไม่มีใครเห็นปิดตาปิดตา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยมอบให้ใหม่นะคะคือแบบน้องเป็นคนแรกที่อยู่เมืองเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะให้น้องให้เหรียญแรงงานกับน้องนะเป็นเหรียญที่แบบเพิ่มค่าประสบการณ์ให้น้องแล้วก็ค่าโจมตีค่าพลังเวทอะไรอย่างนี้เราต้องการให้น้องเราแข็งแกร่งนะคะส่วนอีกคนเหรอเดี๋ยวเราปีหน้าเรามอบเหรียญให้แน่นอนนะคะ นะลุงนะลุงรอไปก่อนนะลุงต้องเข้าใจลูกหลาวเรานะคะลูกหลาวเราต้องการความแข็งแกร่งนะคะลุงนะเดี๋ยวซื้อของใหม่ให้ลุงแทนนะคะเป็นการชดเชยที่ลุงไม่ได้เหรียญนะนี่มันอัศวินจริงๆนี่นะชื่ออัศวินจริงๆเลยนะคะคือแบบน้องเป็นอัศวินแท้ๆเลยนะคะกิมรี่เมเกอร์เลยนะ <laughs> กาเมสนะคะอ่านยังไงว่าเมื่อกี้มีข่าวมาบอกนะคะ ในท่านคะเมืองของเราผ่านเงื่อนไขขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ป่าเราจะเลื่อนขั้นเมืองกันเป็น2ดาวเย้ ดูหน้าฉันด้วยหน้าฉันมีความสุขมากเย่กับการที่เงินฉันยังติดลบเยอะเห็นเงินบนนู้นไหมจ๊ะเงินบนนู้นน่ะ <laughs> ตัวปิวเลยจ้า ได้โปรดสร้างบ้านให้ฉันด้วยค่ะลุงคะลุงคันรู้ค่ะเดี๋ยวเราสร้างที่พิเศษเลยนะคะลุงเป็นบ้านหลังเดี่ยวแยกออกจากโซนคนอื่นเลยเห็นไหมซื้อสถานที่ใหม่ๆได้แล้วนะคะตอนนี้เราสามารถติดตั้งหม้อเวทมนต์ได้แล้วนะคะซึ่งหม้อเวทมนต์เนี่ยมันเป็นของที่ชินรอมานานแล้วนะคะชินอยากได้มากแหมพูดถึงชินก็ต้องมีหม้อสิคะจริงไหมอ่ะก็เตาอีม่วงลงหม้อนะคะระหว่างที่เราตรวจสอบบริเวณนอกเมืองอยู่นั้นก็พบหนองน้ำพิษนะจ๊ะคือบ่อน้ำมันดูไม่มีพิษมีภัยมากเลยนะแต่จริงๆมันเป็นบ่อพิษนะมีเงื่อนไขในการเลื่อนขั้นอันดับต่อไปแล้วจ้า รายรับจะต้องได้ถึง 35,000 แกเอา 35,000 ดูเงินข้างบนฉันด้วยกิจกรรมที่เคยจัดจะต้องมีถึง15เราจัดไปแล้ว11กิจกรรมนะคะแล้วก็ความนิยมจะต้องขึ้น 1,500 โอ้ยนี่จิ๊บจิ๊บมากเลยสร้างร้านอาหารโอ้ยเดี๋ยวสร้างได้บอกเลยมันจะถึงหรือเปล่า <laughs> สายม่วงแต่ง่วงจุติอันนั้นน่ะนะได้สร้างสถานที่ชั้นเยี่ยมขึ้นมาเพิ่มอีกเมื่อเร็วๆนี้แล้วนะโรงเรียนการต่อสู้แห่งหนึ่งนางได้สร้างขึ้นมาแล้ว เมื่อผมแข่งดาบได้ถึง 1,000 ครั้งผมก็น่าจะพร้อมสำหรับการลองดาบนี้กับ monster ของจริงแล้วนักเรียนคนหนึ่งได้กล่าวระหว่างที่เขากำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะจ๊ะ คือเอาง่ายๆคือนางฝึกมากเกินนะคะแขว่งดาบ 1,000 ครั้งก็เลยกลายเป็นกล้ามเนื้ออักเสบคอกล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็เลยอยากจะไปตี monster จริงๆนั่นเองนะคะ เราเนี่ยสงสัยจริงๆนะว่าสายม่วงต่ายง่วงจุตินั้นนะจะมีอะไรที่ให้เราชมอีกไหมนะเฝ้ายามเมืองติดตั้งหม้อเวทอยากได้อันเนี้ยยินดีด้วยตอนนี้ท่านสามารถสร้างสิ่งต่างๆด้วยหม้อเวทมนต์ของท่านได้แล้วนะเลือกพัฒนาจากนั้นไปที่เมนูแล้วใส่ไอเทมลงไปท่านจะสามารถสร้างอุปกรณ์สิ่งต่างๆไอเทมหายากได้นั่นเองฮะ <laughs> หน้าตาแบบมันคืออะไรอ่ะสำรวจจุดผีสิงอ๋อนี่คือเกมนี้เนี่ยมีเป็นผีแล้วเหรอคะก็ไม่แปลกเนอะ dungeon มันก็จะต้องมีผีแหละแต่แบบใครจะไปคิดว่ามันจะโผล่มาเป็นตัวไปเนี่ยเมโกโร่นะคะปรากฏตัว
มนุษย์น่ารังเกียจ <laughs> ข้ากลับมาจากอีกโลกแล้วยังไงล่ะ
เดี๋ยวแกชื่อเบชิต้าแล้วเนี่ยฉันจะโดนซุปเปอร์ไซย่าใส่ไหมอ่ะ
ข้าเกลียดเมืองที่มีชีวิตชีวาแบบนี้ที่สุดเลยอะนะข้าจะลากมนุษย์ เอามนุษย์ผู้น่าเกลียดพวกเนี้ยกลับลงนรกดีกว่า <laughs> เบชิต้าปรากฏตัวแล้ว
โอเคฉันเตรียมโดนซุปเปอร์ไซย่าโอเคเงินก็โดนหักเรียบร้อยแล้วพอเงินหักแล้วเราก็ซื้อนี่เลยแล้วกันนะคะมา เมื่อเราขยายแล้วเราบรรลุแล้วนะคะ part นี้ก็คือเพิ่มดาวเพิ่มพื้นที่นะคะโอเค part นี้เราเพิ่มเรียบร้อยเหลือมาปิดท้ายด้วยกันล่าผีกันดีกว่านะไปสู่ทานล่าผีนะคะและคือน้อนลูกเหลาเราก็เข้าร่วมด้วยนะเนี่ยเรามารอดูล่าผีกันดีกว่าคือผีมันนิ่งมากมันโผล่มาแค่เนี้ยแล้วแบบข้างล่างนี่คือแบบกล่อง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 ไอหมอนหน้านอนนี่คือเข้าไปโดของในปราสาทใช่ไหมโล่พระเดี๋ยวในผีมีโล่พระมีดาบทอง ของแกนี่มันแรงจริงโผล่มาบ่อยๆนะโล่เวทเฮ้เดี๋ยวของเวทออกเยอะมากเลย โล่พระนะคะดาบทองโอ้โหนี่มันเหมาะสำหรับพวกแบบ อัศวินศักดิ์สิทธิ์อะ <laughs> โล่เวทนะคะแพงมากนะคะก็ตรงนี้จะเป็นแถบบ้านนะคะชินจะแยกโซนเลยเนาะว่าแถบบ้านก็แถบบ้านแถบของกินก็แถบของกินฝั่งนี้แต่จริงๆก็ว่าจะเอาของกินที่มันเป็นแบบของกินนะคะอยู่ใกล้ๆโซนบ้านส่วนถ้าเป็นที่พักอาศัยโรงแรมแบบเนี้ยก็จะย้ายมาอยู่ใกล้ๆสถานฝึกด้วยแล้วก็ เป็นของอัศวินฝั่งหนึ่งอะเนาะสนามฝึกแล้วก็จะเป็นร้านอาหารใกล้ๆนะคะร้านอาหารจะไว้ตรงกลางโซนนี้1ที่แล้วก็โซนด้านใน1ที่เนาะมันจะได้ดูแบบทั่วถึงทั่วถึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ว่าจะจัดโรงแรมให้เขาอยู่ห่างกันหน่อยนะคะเนี่ยโรงแรมมาอยู่สักจุดหนึ่งแล้วกันนะอ่ะอยู่นี่เลยแล้วกันนะจะได้เพิ่มแรงดึงดูดให้กับร้านค้าทั่วไปด้วยนะคะเพราะตอนนี้ร้านค้าทั่วไปมีแรงดึงดูดน้อยมากนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นโซนแบบขายของอย่างเดียวนะคะไม่มีที่พักอาศัยแล้วมันก็ไม่ได้ใกล้จุดตรงนี้เนาะ ส่วนอันนี้เป็นบ้านคนมันก็ไม่ได้ดึงดูดอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจินจะย้ายนะคะทำการย้ายไปแล้วกันนะคะมัน ดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่โอเคแต้มเราถึงแล้วนะคะเราจะสร้างมันก็คือจุดที่เราต้องการนั่นเองนะคะร้านอาหารนั่นเองค่ะ ชินอยากได้ร้านอาหารมานานแล้วนะคะเพราะว่า เมืองเราไม่มีร้านอาหาร คนเราอ่ะ ของกินมันดึงดูดอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นร้านอาหารต้องมาแล้วลูก อ่ะ2 ล้าน โอเค2 ล้านจริงๆ คนละจุดไปเลยแล้วกันนะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาไปร้านข้าวแกงข้างๆร้านอาหารไหม ร้านอาหารมันจะต้องมีบาร์ผับบาร์ไอจุดนั้นมันจะต้องเป็นมุมแห่งย่านสุนทรี อาหารกับผับบาร์มันต้องอยู่ที่เดียวกันยังไงล่ะ แต่ตอนนี้คือเมืองสเปะสปะมากเลย <laughs> คือแบบไอตอนนี้ดูแออัดแบบหย่อมหย่อมแบบจัดเต็ม มันก็เหมาะเลยนะกับการย่านที่แบบเป็นของขายอ่ะ เดินออกมาปุ๊บโอ้ดาบอะไรเงี้ย เดินไปแวะซื้อของตรงนี้ได้เลยนะคะ แบบอาวุธเนี่ยเปิดมาเจอปุ้งปั้งซื้อได้เลยอะไรเงี้ยโอเค เราก็บรรลุเป้าหมายแล้วนะคะก็คือ2อย่างนี้นั่นเองนะคะ ที่ชินจะทำโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราอ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้เก็บค่าคุ้มครองนะคะ <laughs> เก็บค่าคุ้มครองกับลูกๆนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ part หน้านะคะ เรามารอดูกันนะคะว่าเมืองจะเติบโตไปมากกว่านี้แค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขยายพื้นที่แล้ว มีร้านอาหารแล้ว รอบหน้าเดี๋ยวเรามาสร้างผับสร้างบาร์แล้วก็สร้างร้านข้าวแกงกันดีกว่านะคะ โอเค เจอฝูงปูแล้วนะคะปาไปล่าปูทำอาหารกันดีกว่าลูกๆค่ะป้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย